ตอนนี้เราก็ออกมาจากห้องฉายภาพยนตร์แอตแลนติสแล้วนะครับ ต่อไปก็จะไปหาของฝากนะครับผม ฝากเพื่อนๆชาวโลกที่จังหวัด เฮ้ยไม่ใช่เพื่อนๆ <laughs> ไม่ใช่เพื่อนชาวโลก ขอโทษครับ อ่า ประเทศไทยนะครับ ไปดูซิว่า พกตังมาไม่พกครับ จะให้ translator รูดการให้ อ่า เราก็ว่ากันอยู่
เดี๋ยวจะชาร์จชาร์จเอ่อเปอร์เซ็นต์เพิ่ม
โดนชาร์จชาร์จเปอร์เซ็นต์เพิ่มนะครับผม
นี่คือโลกเรา
นี่เรากำลัง รับโลกครับ อืมไปไหนอะ มาทางนู้นเหรอ รอบโลกแล้วเหรอ นี่อันนี้เนี่ยที่เห็นอยู่ด้านล่างด้านข้างๆนี่น่าจะเป็นของจริงนะครับผม
มีนักเรียนด้วย
ที่เขาเก็บมา ไว้ให้เราดูน่าจะเป็นยานแอตแลนติส
แอตแลนติส
นะครับผม อ่าด้านหลังนี้จะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรโลโก้ของแต่ละ
ใช่แต่ละ mission
เวอร์ชัน mission แต่ละ mission อยากได้สักอันต้องติดข้างแขนกันนะครับ
นี่ไงแอตแลนติส
โอเค
โว้
อันนี้มันก็จะเป็นอ่า
สีแดง
สีแดงนะครับผม
ก็จะเป็นสีแดง
ตาลายวะ
ตาย อยากรู้ว่าตรงหัว เดี๋ยวต้องไป นึกออกไหมคะเวลาหัวเนี่ย
อ่า